สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราภรณ์ สอนกลางนะคะ วันนี้จะมานำเสนอทริคเล็กๆ และก็เป็นทริคที่ไม่ลับนะคะในโปรแกรม Word ค่ะ เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ แก้คำเดิมซ้ำๆ วันนี้เราจะพามาแก้ในครั้งเดียว นั่นก็คือการแทนที่ เดี๋ยวขั้นตอนมีอะไรบ้าง ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ไปเลย
ค่ะสำหรับการแทนที่นะคะ ก่อนอื่นเลย ให้ทุกคนเตรียมข้อมูล หรือว่าข้อมูลอะไรก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันได้เตรียมข้อมูลของจังหวัดชัยภูมิไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาแทนที่คำว่าจังหวัดชัยภูมิค่ะ ขอเน้นคำว่าจังหวัดชัยภูมินะคะ เพื่อได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนค่ะสำหรับการแทนที่นะคะ ให้เราไปที่คำว่าแทนที่มุมขวาบนค่ะ คลิก1ครั้ง เราจะแทนที่คำว่าจังหวัดชัยภูมิ เราจะพิมพ์คำว่าจังหวัดชัยภูมิ ในช่องสิ่งที่เราค้นหาค่ะ ต่อไปเราจะพิมพ์สิ่งที่เราต้องการแทนที่ เราจะแทนที่ด้วยคำว่าจังหวัดนครราชสีมาค่ะ จากนั้นเราจะกดคำว่าแทนที่ทั้งหมด แล้วเราก็กดตกลงเลยค่ะ แล้วก็กดปิดค่ะ เห็นไหมคะคำที่เราได้เน้นคำไว้ได้เปลี่ยนเป็นคำว่าจังหวัดนครราชสีมาทั้งหมดแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการแทนที่ง่ายใช่ไหมคะ เราสามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานของเราได้เลยค่ะ
จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแทนที่ง่ายนิดเดียว ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในการเรียนการสอนหรือว่าการทำแผน หรือว่าการทำรายงานต่างๆได้เลยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ